แล้วบทบาทของอิหร่านกับรัสเซียในอนาคตล่ะคะ เขาจะถอยจากอำนาจในพื้นที่ซีเรียหรือว่าน่าจะมีความพยายามในการกลับมามีบทบาทในซีเรียอีกครั้ง
ตอนนี้อำนาจของดุลอำนาจในตะวันออกกลางเนี่ยของรัสเซียของอิหร่านเนี่ยจะเปลี่ยน ฮิสบัลลอฮ์เมื่อไม่มีการส่งกำลังจากซีเรียมาฮิสบัลลอฮ์ก็ต่อไปก็อยู่ไม่ได้ซีเรียก็จัดการหมดประมาณสักปีสองปีเนี่ยจะเห็นภาพชัดว่าทิศทางเนี่ยของรัสเซียอิหร่านหมดอำนาจในตะวันออกกลางค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตะวันออกกลางผมเชื่อว่าเปลี่ยนโฉมเลยแต่ไปขนาดไหนไม่รู้นะแต่ว่าผมเชื่อเปลี่ยนโฉมอิสราเอลเนี่ยจะเป็นตัวนำในการร่วมมือกับทางซาอุดิอาระเบียสร้างสันนิบาตอาหรับเรียกว่าสันติภาพในพื้นที่ทางตะวันออกกลางทางด้านใต้เนี่ยให้มากที่สุด ในอิหร่านนี่ก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งคนในนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะถ้าก่อกบฏเหมือนกับตัวของพวกกบฏตรงนี้ที่สู้กับอาซานเนี่ยก็ทำได้เนี่ยอย่างนี้อะไรเลยอย่างนี้จะยุ่ง